สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะพิมก็ทำตามที่พิมเคยพูดเอาไว้ว่าอยากจะมีโอกาสมาแชร์เรื่องแบบ detail ต่างๆในงานแต่งพิมนะคะ แล้ววันนี้นะคะพิมก็ตื่นขึ้นมาแล้วพิมก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มาพูดคุยกันนานแล้ว อยากจะมาแชร์เรื่องชุดแต่งงานของพิมเองนะคะที่พิมลง detail ลงแรงทุ่มเทกับน้องคนนี้มากๆเลยนะคะ แล้วพิมก็เชื่อว่าเฮ้ยพิมได้มาในราคาที่ดีมากก็เลยอยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ละกันว่าเราทำยังไงถึงได้ชุดนี้ขึ้นมานะ ก่อนอื่นคืองานแต่งพิมจบลงไปแล้ว และเดี๋ยวพิมจะแปะรูปปึ้ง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 อันนี้ก็คือชุดเจ้าสาวก็จะเอาชุดนี้ที่พิมภาคภูมิใจมาแชร์เพื่อนๆฟังละกัน เดี๋ยวมาแจกหมดเลยนะคะ มาแจกพิกัดหมดเลย ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะพิมฝากกดไลค์ก่อน แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจบอกหน่อยว่าคิดถึงพิมจังเลย ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงกันจังเลย เมนด้านล่างหน่อยแล้วก็ไปดูกันเลย ตั้งแต่เด็กๆอะเวลาเรามีความฝันว่าอยากจะแต่งงานอะไรเงี้ยพิมจะชอบชุดแต่งงานที่มันแบบฟูๆดูนุ่มๆดูเจ้าหญิงนิดนึง แล้วก็จะชอบ detail พวกผ้าที่มันดูแบบดูนุ่มๆเป็นขนๆอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวนี้เอาจริงๆคือพิมแค่ไป search IG แบบร้านเดียว เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอ่ะมันจะยิง ad เข้ามาหาเราเองนะคะ แล้วมันก็จะมี option ให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย แล้วส่วนใหญ่ร้านที่พิมรู้สึกว่าถูกใจชอบอะราคาที่พิมถามมา อันนี้แบบไม่ได้ชุดมาด้วยนะ อาจจะแค่แบบเช่าตัดราคาก็เกือบเกือบแตะแสนแล้วก็แสน up ตอนแรกอะเราก็คิดว่าเราจะต้องลงทุนขนาดนั้นเลยไหมวะ แต่ส่วนตัวพิมก็อยากได้ชุดแต่งงานมาเก็บเอาไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อะคือเราก็อยากจะแบบลง detail ในแต่ละส่วนเลยอะตามที่เราชอบจริงๆ คือไม่อยากได้ที่ที่มันแบบมีแบบอยู่แล้ว แล้วเราแค่ไปปรับไซส์อะไรอย่างเงี้ยพิมเป็นคนเรื่องมากระดับหนึ่งอะก็ไปส่องเรื่อยๆนั่นแหละ รูปแต่งงานเกาหลีอะขึ้นมาใน IG พิมเยอะมาก จนพิมอะไปเจออยู่ชุดหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆชุดที่พิมทำตามเนี่ยแหละคือมันจะเป็นชุดที่แบบจริงๆด้านในอ่ะมันจะดูเรียบๆเลยนะ แต่ว่ามันจะมีความฟูฟ่องด้วยผ้าที่คลุมแขน แล้วคราวนี้พิมก็เลยคิดว่าจริงๆมันก็ดี ถ้าสมมติเรามี2ชิ้น เพราะว่าพิมจัดตั้งแต่แบบเริ่มงาน4โมงอะไรเงี้ย แล้วกว่างานจะเสร็จอะก็คือมี after party ถึงเที่ยงคืน คิดว่าไองานตรงเนี้ยมันยาวนานมาก ถ้าสมมติเรามี2ชิ้น แล้วสามารถแบบถอดออกได้ แล้วก็จะเป็นตัวด้านในอย่างเดียวที่เรียบๆเดินสะดวกสะดวก น่าจะเป็นไอเดียที่ดี แล้วก็ได้รูปหลายๆชุดด้วย เพราะจริงๆพิมก็มีอีกด้านหนึ่งในตัวเอง นอกจากไอเดียที่ชอบแบบความฟูฟ่องอะไรพวกนั้นแล้วนะจริงๆเราก็ชอบความแบบมินิมอลเหมือนกัน เราก็เลยขอไอเดียนี้ว่าสรุปคือเราอยากจะได้ ตัวด้านในตัวหนึ่งแล้วก็ที่คลุมแขนหรืออะไรก็ได้ฟูๆลากๆยาวๆอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นไอเดียคร่าวๆของพิมนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรามีไอเดียแล้วแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำออกมายังไงถูกไหมแต่ว่าพิมโชคดีมากค่ะที่มีคนที่รู้จักอะแนะนำ contact คุณป้าคนนี้มาให้พิมเป็นแบบ ป้าน่ารักมาก คืออยากจะแบบขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีป้าน่ารักมากเขาไม่ได้แบบตัดชุดแต่งงานโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าเขาก็รับตัดชุดทั่วไปนี่แหละรับตัดชุดตาม IG แล้วก็เคยทำชุดราตรีอะไรประมาณนี้มาแล้วเหมือนกันตอนแรกเลยที่ได้ contact มาพิมยังไม่ชัวร์เพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างอะไรมาให้พิมดูเลยอะไม่มีภาพตัวอย่างว่า เขาเคยตัดชุดแต่งงานมาได้ใช้ความไว้ใจล้วนๆเลยทุกคนลองติดต่อไปก่อนแล้วก็ลองส่งแบบไอเดียที่เราอยากได้ส่งภาพคร่าวๆไปให้เขาดูซึ่งตอนแรกอะพิมทักไปถามแล้วราคาที่ได้มาคือมันเป็นราคาที่แบบ เขาคิด 8,000 บาทไม่รวมผ้าพิมก็โอ้เป็นราคาที่น่าพึงพอใจมากๆเลยถ้าได้แบบที่เราชอบจริงๆในราคา 8,000 บาทจะถือว่าแบบ ประสบความสำเร็จชนะมากจริงๆใช้ความเชื่อใจเลยนั่นแหละแล้วก็พุ่งตรงไปที่บ้านของคุณป้าคนนี้เลยนะคะเพื่อไปลองวัดอะไรต่างๆดูก่อนคุณป้าพอดูรูปแค่ดูรูปเลยนะคือพิมพ์แบบไม่มีชุดตัวอย่างไม่มีอะไรเลยส่งไปแบบ detail detail นั่นแหละว่าตัวข้างในอยากได้ประมาณนี้เป็นผ้าประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวด้านนอกอยากได้แบบนี้ความยาวๆแบบยาวๆเลยแบบเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิบายไปว่ามันจะต้องแบบติดกันนิดนึงใส่ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามจะทำให้ป้าเขาเห็นภาพนะคะแล้วก็ ป้าเขาน่าจะเห็นภาพมากกว่าพิมพ์อีก คือเขาก็แนะนำพิมพ์ดีมากเลยนะว่าอันนี้มันน่าจะต้องคล้องแบบนี้แล้วก็ตรงนี้มีแบบที่ติดอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ในแบบที่พิมพ์อยากได้อะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคให้คุณป้าเขาทำเลยละกันที่บอกว่าราคา 8,000 อะคือมันยังไม่รวมผ้าใช่ไหมคราวนี้เหมือนตอนแรกคุณป้าเขาก็บอกว่าอยากให้ป้าเป็นคนไปเลือกผ้ามาให้ไหมแล้วเขาก็จะคิดบวกราคามาหรือว่าอยากไปเลือกเองแล้วก็ค่อยส่งผ้าไปให้ป้าเขาด้วยความเป็นคนเรื่องมากของเราเนาะเราก็อยากไปแบบไปจับผ้าเองว่าแบบเฮ้ยผ้านี้ลายมันสวยแล้วก็เลยเลือกที่จะไปซื้อผ้าเองตอนแรกก็คือมีคนแนะนำร้านนึงมาเหมือนกันซึ่งเป็นร้านที่ใหญ่มากเลยนะแล้วล่าสุดพิมเพิ่งกลับไปเพราะว่าพิมก็มีแบบขายเสื้อผ้าใน IG ใช่ปะเพิ่งกลับไปดูผ้าร้านนี้มาทำเสื้อผ้าใน IG เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นที่ไป หาผ้าทำชุดงานแต่งอะคือไม่ได้จากร้านนี้นะคะเพราะว่าเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเนื้อผ้าที่อยากได้เงี้ยไม่มีสีขาวชุดแต่งงานมันก็ต้องสีขาวอะเนาะ <laughs> เราก็อยากได้ชุดแต่งงานสีขาวแล้วก็เลยอ๋อพิมไป search Shopee พิมไป search ผ้าซื้อผ้าใน Shopee ตอนแรกอาจจะกดสั่งมาแล้วแต่คือนึกออกปะมันก็ไม่ได้จับเนื้อผ้าโดยตรงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าความหนาความบางอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงโชคดีที่มีร้านใน Shopee ที่มีหน้าร้านอยู่ในกรุงเทพพอเราได้ผ้าที่ถูกใจแล้วก็คือถามป้าเขาว่าต้องใช้ผ้ากี่หลากี่เมตรอะไรก็ว่าไปจัดส่งไปให้คุณป้าคุณป้าเขาก็ทำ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 ขึ้นมาตามแบบเราตามขนาดที่ไปวัดมาแล้วแล้วเราก็ไปลองครั้งหนึ่งเขาแก้ครั้งหนึ่งแล้วก็เสร็จอันนี้คือ process การทำชุดของพิมพิมรู้สึกว่าพิมโชคดีนั่นแหละที่ ทำออกมาแล้วถูกใจมากด้วยแล้วก็แก้ไม่เยอะเหมือนเราไม่ได้อ้วนขึ้นเยอะอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยไซส์มันก็เลยพอดีกับตอนแรกที่วัดไว้นะรวดเร็วมากนะออกมาตามที่คาดหวังเอาไว้เลยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูชุดจริงกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงพูดมายาวมากยังไม่ได้เห็นชุดจริงเลยพอได้เห็นทุกครั้งก็แบบมีความสุขมีความสุขมากชุดนี้แบบทำให้พิมมีความสุขมากเลยอะน้องเขาน่ารักนะคะอ่ะตัวด้านในที่พิมบอกว่าเรียบๆอะคือชุดเขาจะเป็นแบบเหมือนเกาะอกเป็นกระโปรงเรียบๆแบบนี้เลยนะคะเป็นฟองน้ำอยู่ด้านในนิดหน่อยนะคะบางๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องใส่บราตอนที่เราใส่ชุดแต่งงานเราเนาะก็คือแก้ผ้าแล้วก็ <laughs> ใส่อันนี้ได้เลยคราวนี้ให้ดูเนื้อผ้าที่พิมไปเลือกมาเองสวยไหมทุกคนคือพิมตั้งใจว่าด้านในอ่ะพิมอยากจะให้เขามีความแบบ เป็นผ้าสีขาวๆที่มันแบบเหลือบๆเงาๆแล้วก็มีลายแบบนี้นะคะและตอนนั้นนะคือมีหลายลายมากแต่ว่าเราเลือกเป็นลายแบบเป็นลายใบไม้อย่างนี้มานะคะคือถ้ามองไกลๆมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกทุกคนแต่ถ้ามองใกล้ๆอ่ะมันมี detail ด้านหลังก็จะมีความแบบโชว์หลังนิดนึงความยาวแตะพื้นพอดีนะคะ <laughs> มีความตั้งใจว่าจะไม่ใส่ส้นสูงในงานแต่งตัวเองคือพิมอยากใส่เป็นแบบรองเท้าแตะเลยอะทุกคนเอาความยาวที่แตะพื้นพอดีเป๊ะก็คือได้ชุดออกมาถูกใจมากจริงๆใส่แค่ด้านในอ่ะพิมก็รู้สึกว่ามันสวยมากแล้วนะเพราะว่าด้วยความมันมีลายอะไรอย่างงี้ด้วยแหละมันก็เลยแบบสวยของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าความเยอะของเราไงเราก็เลยมีผ้าคลุมด้านนอกมาด้วยค่ะคุณป้า request มาว่าอยากได้เนื้อผ้าที่อยู่ทรงนิดนึงแบบไม่ทิ้งตัวเพราะว่าอยากจะให้แขนมันดูแบบฟูๆถ้าเป็นเนื้อผ้าที่มันทิ้งตัวมันก็จะไม่ฟูนะคะตอนแรกเราก็นึกไม่ออกหรอกแต่ว่าพอไปจับผ้ามันก็พอนึกได้ตัวนี้หนักมาก หนักแบบหนักมากพิมใส่คล้องแขนแล้วบางทีก็แบบโอ๊ยหนักแล้วจะเป็นลม <laughs> ต้องถอดออกอะไรประมาณนี้เลยตัวข้างนอกอันเนี้ยพิมจะเอาไว้ใส่ตอนที่เวลาเราเดินเปิดตัวหรือว่าเดินบนทางเดินอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันจะแบบลากๆยาวๆแล้วมันจะดูสวยใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเราไปยืนอยู่บนเวทียืนเฉยๆอย่างเงี้ยพิมก็จะถอดออกนะคะเพราะว่ามันหนัก <laughs> ใช้ผ้าเยอะมากใช้ผ้าเยอะมากขนาดที่คุณป้าบอกพิมว่าถ้าสมมติแต่งเสร็จแล้วไม่ได้อยากจะเก็บอันนี้ไว้ขนาดนั้นพิมสามารถเอาผ้าเนี่ยกลับไปให้คุณป้าตัดกระโปรงขายใน IG ต่อได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผ้ามันใช้เยอะมากเลยนะคะ อยู่ไหนวะ พิมยังหาที่คล้องแขนไม่เจอเลย มันเยอะมากอ่ะนี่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 เห็นไหมคือเขาก็จะเป็นแบบที่คล้องแขนสองข้างแต่จริงก็น่าจะประมาณนี้นะคะคือแบบแขนคล้องไปแบบมี feel เจ้าหญิงนิดนึงอะตรงข้างหลังอะมันก็จะ เนี่ยพาดไปแบบตรงกลางหลังตรงส่วนด้านบนหลังอะมันก็จะเปิดเปิดโชว์ๆหน่อยนะคะแล้วความยาวของน้องเขาก็ดูจากขนาดผ้าเนาะมันก็จะแบบยาวมากเวลาเราเดินอะมันก็จะลากๆไปเลยนะคะฟูมากเลยเห็นปะเห็นความแบบความฟูของมันปะแถวแถวเนี้ยคุณป้าเขาใส่เกี่ยวเกี่ยวอย่างนี้ให้พิมพ์ด้วยนะคะไปเกี่ยวกับชุดตัวไหนได้นึกออกไหมเวลาเราใส่แขนแล้วอะคือจริงๆใส่เฉยๆมันก็อยู่นะอยู่บนแขนเราแต่ว่าพอมีที่เกี่ยวเนี้ยแล้วมันเกี่ยวปึ๊บไปในเสื้ออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันติดกับเสื้อเราเลยนะคะและนี่นะคะก็เป็นชุดแต่งงานของพิมเองที่ happy มากอ๋อลืมบอกค่าผ้าที่ไปซื้อมาใช้ผ้าเยอะมากเลยนะราคาผ้าแบบ1,000-2,000รวมแล้วเบ็ดเสร็จอะไม่เกินหมื่นนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปออกมาสวยจริงๆนะคือถ่ายรูปออกมา feel แบบมันจะมีความน่ารักด้วยความเรียบเรียบด้วยแล้วก็มีความแบบเปิดเปิดนิดนึงชอบมากนะคะขอบคุณคุณป้าจริงๆที่ตัดออกมาให้ถูกใจแล้วก็ขอบคุณร้านผ้าที่เราหากันจนเจอนะมีผ้าสีขาวที่สวยงามให้พิมได้ไปเลือกมานะคะทุกอย่างคือราคาดีหมดเลยร้านผ้านี้ก็ราคาดีเหมือนกันทุกคนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ไปสอบถามได้เลยนะคะจะดีใจมากถ้าสมมติได้ช่วยกันทำให้งานแต่งของเพื่อนๆมันเป็นไปที่ฝันเนาะเพราะว่าตอนนั้นนะพิมเข้าใจ feel เลยว่าแบบมันดีใจมากว่าเราแต่งงานครั้งเดียวอะแล้วเราได้ชุดที่เราฝันมาคือมัน happy มากภูมิใจไหมเป็นความภูมิใจที่แบบได้มาในราคาดีก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเป็นคลิปรีวิวชุดแต่งงานของพิมเองเดี๋ยวตามที่เคยพูดไว้อะ มีอีกหลาย detail มากที่เรา happy กับมันนะแบบการแต่งงานพิมก็ happy กับมันมากเค้กแต่งงานก็ happy กับมันมากเดี๋ยวไงเราจะมาทำเป็น EP แยกๆนะคะเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ subscribe เก็บเอาไว้ก่อนนะคะเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆมาเราจะได้มาดูไปด้วยกันนะวันนี้พิมก็ขอตัวไปแล้วนะคะถ้ามันมีเสียงแบบปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งพิมขออภัยนะพอดีเขาก่อสร้างอยู่ข้างๆบ้านพิมเลย โอเคไปแล้วนะคะบ๊ายบาย